เย้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ling Noy Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายการสมัครและการใช้งานแอปไลน์นะคะ ไว้ดู TikTok กันนะคะ ไปดูกันเลย เมื่อเพื่อนๆสมัครแล้วนะคะ ก็สามารถรับภารกิจได้ 10 ภารกิจต่อวันนะคะ อันนี้ก็จะให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะคะ ลิงน้อยสมัครเป็น VIP 1 นะคะ ในตลอดปีเลย 399 บาท จะดูภารกิจ 10 ภารกิจ ภารกิจละ 2 บาทนะคะ ก็จะตกวันละ 20 บาทนะคะ รายได้ของลิงน้อย แล้วก็สามารถถอนได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9 โมงถึง 3 ทุ่มนะ เมื่อวานนี้ลิงน้อยได้ทำการเข้าเล่นนะคะ แล้วก็ทำภารกิจเนาะ แล้ววันนี้ก็มีเงินโอนเข้ามาแล้ว 17 บาทนะคะ แอปนี้ก็คือจ่ายจริง แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆยังแบบว่าอยากลองก่อนนะคะ สามารถทำภารกิจวันละ 1 บาทนะคะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าเพื่อนๆจะพอใจ แล้วระบบมันจะเก็บไว้ตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่เพื่อนๆทำภารกิจ ถึงแม้ว่าจะเป็นเลเวล 0 ก็ตาม แต่เมื่อใดที่เพื่อนๆสมัครเป็น VIP 1 แล้วกดถอนเงินทั้งหมดที่ทำตั้งแต่เลเวล 0ระบบมันจะจ่ายให้เพื่อนๆทั้งหมดเลยนะคะ
Okay.
วันนี้ลิงน้อยก็ทำเสร็จภารกิจไปแล้วนะคะ 20 บาท ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิงน้อย